อ่านี้หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับ เพื่อนๆ แอดไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ Line Elastic Shop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัวแอดด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบใบมีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ แปด ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม ยู ไอ ดี ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ไอ ดี กับพาสแต่ว่าส่วนใหญ่จะมี ยู ไอ ดี เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Metal Slug Awakening นะครับ วันนี้จะมา พูดถึง สำหรับสายเติมน้อยนะ ของหมีนี่คือหมีสายเติมน้อยอ่ะหมีให้ดูเนี่ยหมีเติมแค่บัตรเดือนนะ บัตรเดือนหมีเติมแค่สองอันเองนะครับหมีไม่ได้เติมเออ มีน่องไก่เก้าสิบเก้าบาท เดี๋ยวมีนับก่อนหมีเติมเท่าไหร่วะ เอาเป็นว่ารวมกันยังไม่ถึงพัน ตกประมาณ เจ็ดแปดร้อย บาท ทำยังไงใช่ไหมทำยังไงให้มีปืนเหลืองถึงสามกระบอก แต่จริงๆถ้าดวงดีก็ควรจะได้ปืนทองสักกระบอก แต่กูดวงไม่ดีไง เห็นไหมตอนนี้หมีก็จะมีปืนปืนเหลืองเนี่ยอยู่สามกระบอก ซึ่งอันนี้เดี๋ยวหมีจะบอกวิธีครับว่าหมีทำยังไงนะสำหรับคนไม่รู้อ่ะเดี๋ยวคำถามยอดฮิตก็คือเอ้ยปืนเหลืองกับปืนส้มเนี่ยพลังต่างกันเยอะเหรอพี่หมีต่างกันมากนะ อ่ะดูปืนส้มเลยครับสามดาวใช่ป่ะอ่ะเดี๋ยวหมีจะลองใส่โดยการที่ใส่เปลี่ยนคอขำๆเลยนะ พลังหายไป สามพันสามร้อย ต่างมากนะ นี่ขนาดปืนส้มสามดาวนะครับ นี่แค่ปืนปืนเหลือง ถ้าเป็นปืนทองก็มากกว่านี้เท่านึงอ่ะ เพราะฉะนั้นต่างนะครับ เมื่อหลอกช่วงนี้หมีพยายามใส่เร่งพลังด้วยแหละ พยายามใส่เร่งพลังติดลำดับหน่อยนะ โดยที่ว่าถ้าเติมไม่ถึงพันเราสามารถที่จะมีปืนเหลืองแบบหมีเนี่ยสามกระบอกได้ใช่ไหมได้ครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถที่จะอะไร เพื่อนๆสามารถที่จะมีปืนทองได้ถ้าเพื่อนๆดวงดีแต่หมีดวงไม่ดีไงก็พูดกันตรงๆนะ อ่ะโดยการที่เอ่อสำหรับคนดวงเกลือๆเลยอย่างหมีใช่ไหม เรามาดูคำว่ารางวัลทั้งหมดนะครับ ถึงเกมจะมันมันจะไม่ได้บอกเปอร์เซ็นต์แต่หมีจะบอก rate ให้ อันนี้เอาเอามาจากทางทีมงานนะ ปืนทองโอกาส rate ออกแค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ครับโซต่อไปก็คือปืนเหลืองเนี่ยออกแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะ ปืนส้มก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะหมีตีหมีตีเปอร์เซ็นต์แบบให้เข้าใจง่ายเลย เพราะฉะนั้นปืนทองเนี่ยออกยากครับ ปืนทอง ศูนย์จุดศูนย์ห้า ออกยากนะ คำถามต่อไปก็คือว่าถ้าเกิดสมมติเรามีโอกาสเปิดออกไหม เดี๋ยวหมีจะขออธิบายให้ฟังเลยว่าเริ่มมาเปิดอะไรบ้าง แล้วก็สุดท้ายจนที่เราเปิดเนี่ยโลเท่าไหร่เราถึงจะได้ปืนทอง มีการันตีปืนทองครับ แต่ว่าเท่าไหร่ โดยที่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีขอพูดก่อน เริ่มเกมมาใช่ไหมมันจะให้เราสุ่มเนี่ยสิบครั้งถูกไหม เราก็หาผู้หาอะไรมาเปิดสิบครั้งแรกเนี่ยมันจะการันตีปืนส้มอันหนึ่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้เพื่อนๆไม่ต้องไปรีนะสิบครั้งแรกเนี่ยมันไม่ได้อะไรหรอก แต่ว่าหลังจากที่เพื่อนๆเปิดสิบครั้งเนี่ยเห็นป่ะมันจะขึ้นมาเก้าสิบไอ้เก้าสิบเนี่ยแหละเห็นป่ะมันจะมีบอกว่าถ้าเราเปิดครบสามสิบครั้งได้ปืนส้มแต่ปืนส้มอ่ะเราเราไม่ต้องไปมองครับให้เรามองแค่ปืนทอง ปืนทองเกมนี้สำคัญสุด อ่ะถ้าเกิดบางคนบอกว่าเฮ้ยตัวละครกับปืนทองอะไรสำคัญสุดหมีก็บอกตรงๆเลยว่าปืนทองนะอ้าวตอนนี้มันมีการันตีเลือกก็บอกไม่ควรอยากได้ฮอลเลอร์อยากอยากอยากเล่นจริงจะอุ้ยโอ้โหไวโอเลตว่ะ โอ้โห อันนี้ขอบอกเลยนะ ถ้าเล่นจิงโจ้ไปเล่นฮอลเลอร์ ถ้าไปเล่นไวโอเลตเทียร่าแต่แต่หมีมีเพื่อนหมีนะที่เขาใช้ปืนเทียร่าไวโอเลตตอนนี้แรงสุดนะในบรรดาตัวยิงบอสตอนนี้คือมันเวอร์มาก damage แม่งโคตรเวอร์แต่ต้องเล่นเป็นด้วยนะครับ combo ทีมเป็นนะ ส่วนแล็กวิงอ่ะปืน เอ สิบหก เนี่ยมันใช้ได้แทบทุกตัวละครเลยเป็นปืนที่แบบ พี วี พี ก็ดีเพราะว่ามันยิงรัวมันหลบยากไง ใช้ดวลเดือดคือหมีว่ามองว่าสามปืนนี้มันเทพอยู่แล้วครับมันอยู่ที่คนใช้เป็นไม่เป็นนะ อ่ะต่อไปนะทำยังไงถึงจะได้ปืนทองอันนี้ผู้เล่นใหม่ถามหมีโคตรเยอะเลยหมีก็จะบอกงี้ครับว่าหลังจากที่เราสุ่มสิบใช่ไหมมันจะขึ้นมาเก้าสิบ ไอตอนที่สุ่มสามสิบเนี่ยเห็นว่าเขาบอกว่าการันตีสีส้มบางทีเราเปิดยี่สิบก็ออกส้มครับยี่สิบห้าก็ออกแต่ไอส้มอ่ะเพื่อนๆอย่าไปสน พูดจริงๆนะปืนส้มเพื่อนๆอย่าไปสนครับเพื่อนๆควรจะสนแค่ปืนทอง ต่อไปพอเราเปิดเกินสามสิบใช่ไหมเราเปิดสีเหลืองเก้าสิบเนี่ย มันจะออกปืนสีเหลืองแน่นอนอย่างที่มีใส่อย่างที่มีมีสามกระบอกแต่ว่ามันไม่น่าดีใจนะถ้าจะดีใจคือต้องออกปืนทองครับ ต้องออกปืนทองปืนปืนทองนี่พูดจริงๆนะเป็นอะไรก็ดีหมดครับเพื่อนๆไม่ต้องไปหาทำแล้วไปคิดว่าเฮ้ยเอ้ยออกปืนทอง ออกปืนทองนี่ไม่ดีโอ้ย อยากกระโดดถีบ <laughs> เราเราเล่นนะเราเล่นคือจะบอกบอกว่าปืนทองเนี่ยมันดีหมดเว้ยอยู่ที่การใช้งานอะไรก็แล้วแต่แต่คือจะใส่ตัวไหนมันก็ดีหมดมันมันเทพอ่ะ เพราะฉะนั้นหมีจะขอพูดนิดนึงว่าเราจะได้ปืนทองต้องทั้งหมดสี่โลโลโลครั้งหนึ่งคือเก้าสิบ เพื่อนๆเอาเก้าสิบคูณสี่ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหก เท่ากับว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะเปิดการันตีปืนทองเพื่อนๆต้องเปิดทั้งหมดสามร้อยหกสิบโลเพื่อนๆงงไหมโลหนึ่งก็คือจอบอันหนึ่งสามร้อยหกสิบครั้ง อ่ะแล้วอย่างของตอนนี้หมีเปิดเท่าไหร่ใช่ไหมตอนนี้หมีเปิดไปสามโลกับสามสิบเป็นเท่าไหร่นะตอนนี้หมีเปิดไปสามร้อยโล หมีขาดแค่หกสิบโลนะพอดีเลยเห็นไหมขาดอีกแค่เออหกสิบโลเนี่ยหมีจะการันตีปืนทองอันแรกแล้วแล้วอยากให้มันออกเฮาเลอร์มากเพราะว่าหมีเล่นจิงโจ้เออถ้าถ้าถ้าออกเทียร่ากูก็ไปเล่นไวโอเลตเลยละกัน เพราะนั้นอย่างที่หมีบอกครับคือมันการันตีสามร้อยหกสิบโลก็จริงแต่ว่าอย่างที่หมีบอกก็คือเราไม่ควรไปถึงจุดจุดนั้นเว้ยหมีพูดถูกไหมไอ้อย่างเพื่อนหมีอย่างเงี้ยเอาเขาเก้าสิบโลแรกแม่งได้ปืนทองแล้วเอาเพื่อนอีกคนหนึ่งสองสองโลร้อยแปดสิบโล แม่งเปิดสองรอบร้อยแปดสิบโลแม่งได้แล้วปืนทอง เนี่ยแหละคือเนี่ยแหละครับคือคนดวงดีนะคนดวงดีจะเป็นประมาณนี้แต่ก็คนดวงเกลือก็ก็เป็นอย่างหมี อ่ะเห็นปะในเมื่อหมีเปิดไปสามโลสามร้อยหกเอ่อเปิดไปสามโลเท่าไหร่นะเก้า สาม ยี่สิบเจ็ด สองร้อยเจ็ดสิบครั้งแล้วเนี่ยบวกอีกสามสิบตอนนี้สามร้อยครั้งแล้ว สามร้อยครั้งเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆก็ต้องได้ปืนเหลืองแน่นอนเพราะว่าทุกเก้าสิบเราต้องการันตีปืนเหลืองแน่นอนถูกไหมพอเราเปิดไปสามโลตอนนี้หมีเปิดไป สามร้อยหมีก็เลยได้ปืนเหลืองสามอันเนี่ยไม่ได้ไม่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 ใช่ว่าแบบเออเราดวงดีหรืออะไรนะแต่เพียงแค่จะบอกว่าผู้เล่นใหม่หรือหรือว่าคนที่เออจะมาเล่น Metal Slug เนี่ยหมีมีให้กำลังใจทุกคนไงว่าคุณอย่าไปท้อครับจริงๆถ้าไม่มีปืนทองเราสามารถเล่นปืนเหลืองได้ end game เลยนะเห็นป่ะหมีก็มีปืนเหลืองสามปืนหมีก็เล่นได้ทุกคอนเทนต์เหมือนกันแต่ถ้ามีปืนทองก็จะง่ายกว่าเยอะ <laughs> ถูกว่าถูกว่าเออ อ่ะต่อไปเดี๋ยวหมีจะขออนุญาตพูดถึงพลั่วทุกอย่างเลยนะที่หาจากในเกมว่าหาจากไหนบ้างนะครับอันนี้สำคัญใช่ไหมเพราะว่าทุกคนก็อยากได้ปืนทองสักชิ้นหนึ่งแม้จะเป็นผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยซึ่งพลั่วเราหาจากไหนแน่นอนครับก็คือการเติมนะแต่ว่ามันจะมีแพ็กเกจที่คุ้มๆมีอะไรบ้างนะครับที่ออส่วนใหญ่เขาเติมกันอันนี้อันนี้คือหมีแนะนำแบบงบถูกๆอะนะ อะไรเนี่ยปกป้องยุทธจักรไม่ไปครับผมไม่ว่างครับวันนี้ ผม <laughs> เล่นตอนนี้เจ็ดเกมนะเดี๋ยวจะมีนี่ครับ Final Fantasy Ever นะเดี๋ยวหมีจะลงให้ดูนะสนุกมากเป็นของเซฟนอกนะ อ่ะแล้วก็สมมุติจะเปิดพลั่วคุ้มยังไงก็ปือเติบเปิดแพงนี้เลยครับที่เพื่อนเพื่อนเพื่อนหมีเขาทำกันแต่หมีไม่ได้ซื้อนะเพราะตอนนี้ยอดจ่ายเกมกูเยอะมากหลายเกมเกินไปไม่ไหวแล้วนะเนี่ยคนใหญ่เขาก็เติมกันเนี่ยครับเนี่ยเออราคาเป็นเซตเนี่ยเห็นไหม สี่จุดเก้าเก้า เนี่ยก็จะได้พลั่วทั้งหมดก็คือสองแต่จริงๆถ้าเกิดเราเราไม่ได้เอาพลั่วแดงเราซื้อแค่สองอันก็พอครับแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะ มอบทุกวันเนี่ย ราคาถูกกว่าเราไปซื้อเองเยอะเนี่ยเพื่อนๆเท่ากับว่าวันหนึ่งเพื่อนๆจะได้พลั่วทองแน่นอนคือสองชิ้นใช่ไหม นี่ต่อไปอันที่สามครับที่เขาซื้อกันนี่เห็นไหมซื้ออินเตอร์สามลิตรตรงนี้ราคาเจ็ดสิบเก้าคือถูกไปเพื่อนๆไปซื้อสดเพื่อนๆซื้อสดเนี่ยเพื่อนๆโดนหนึ่งร้อยหกสิบแต่อันนี้มันก็สุ่มนะสุ่มปะวะกูจำไม่ได้ว่ะแต่ว่าจำได้ว่าสุ่มมั้งใช่ปะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเจอคนซื้อนะจริงๆควรซื้อถ้าเจอเมื่อไหร่ก็ควรซื้อเพราะมันถูกกว่าเรา กว่าเรามากอ่ะ เนี่ยแล้วก็แพ็คพวกนี้ที่มันมีเอ่อที่ขุดเหมืองทองอ่ะเอาแค่ทองพอไม่ต้องเอาแดงหรอก เพราะว่าแดงมันต้องเติมนะมันต้องเอาเพชรแดงไปแลกนะครับถ้าเกิดคนคนที่แบบเป็นสายเติมจริงๆอะนะ อ่ะหลักๆซื้อซื้อพลั่วทองก็ประมาณนี้แล้วอ่ะอ่ะต่อไปสำหรับสายฟรีใช่ไหมหาจากหาจากด่านเลยครับหาจากด่านเลยนะซึ่งเพื่อนๆพยายามผ่านด่านทุกด่านเลยครับเพราะว่าแต่ละด่านเนี่ยเวลาหลังจบมันจะได้พลั่วนะประมาณสองด่านสองสามด่านเนี่ยแหละแล้วก็นอกจากนั้นก็คือ นอกจากนั้นก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยไปเล่นเรื่องราวครับเนี่ยให้เราผ่านดาวพวกนี้มันก็จะได้พลั่วด้วยนะพลั่วทองเนี่ย ก็คือเอาง่ายๆนะตามเลเวลเพื่อนๆใช่ป่ะมันขึ้น มันขึ้นไปเล่นเนื้อเรื่องเมื่อไหร่เพื่อนๆไปเล่นเลยครับเพราะว่ามันได้พลั่วทองแน่นอนถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยผ่านนะจุดง่ายสุดใช่ป่ะครับแล้วไปถึงยากเนี่ยผ่านหมดเนี่ยโหน่าจะได้พลั่วไม่ต่ำกว่าร้อยอันอย่างต่ำนะอันนี้คือที่หมีอันนี้คือที่หมีคิดนะครับอ่ะต่อไปก็คืออะไรต่อไปก็คือแมปนี้เลยไล่ล่านะโหไล่ล่านี่ได้เยอะมากโหเพื่อนๆต้องต้องมาเล่นจริงๆอ่ะคนไม่เล่นนี่คือพลาดนะครับหมีบอกเลย ไล่ล่ามันอยู่ไหนวะ <laughs> ขออภัยนะเล่นหลายเกมจริงๆช่วงนี้เพิ่งไปเออสามพวกเขาไปจ้างงานนะตอนนี้เลยไปทำให้เขาอยู่นะครับ ก็คืองานหนักแหละเอาตรงๆเลยอ่ะพอเรามาไล่ล่าเสร็จใช่ไหมเห็นไหมทุกๆที่เราผ่านแผนที่เนี่ยมันจะได้พั่วแน่นอนหนึ่งกับหนึ่งอันเห็นไหมถ้าเกิดเพื่อนๆมาผ่านมาสิบเก้าด่านก็คือได้พั่วทั้งหมดสิบเก้าอันมีพูดถูกไหมเพราะนั้นอันนี้ยังไงเพื่อนๆก็ควรต้องทำครับยังไงก็ต้องทำนะ อ่ะต่อไปการหาพั่วทองแบบแบบฉบับหมีๆเลยนะอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยครับลงไอ้นี่เลย ภารกิจเร่งด่วนจะมีโอกาสได้พั่วทองด้วยนะครับมีสุ่มพั่วทองด้วยนะ เอ้ยนี่นี่นี่อยู่นี่หัวอยู่ซ้ายล่างนี่นี่เนี่ยครับเห็นไหมพั่วทองเห็นไหม อีเตอร์สำลิดมีเรียกพั่วทองอ่ะเข้าใจง่ายดี อ่ะต่อไปฉบับแบบหมีนะ ฉบับแบบหมีการหาพวกก็คือการซื้อในขับนะครับนี่นะครับนะ สองพัน ทุกอาทิตย์นี่ซื้อไปเลยเนี่ยอย่าไปงก แต่ว่าเป็นไปได้ก็อย่าลืมเอ่อรูดจิงโจ้ให้หมดก่อนทุกสัปดาห์แล้วค่อยมาซื้อพวกนะครับ เนี่ยแหละคือวิธีการเล่นของหมีหมีเอาแค่นี้แหละเราถ้าเกิดเพื่อนๆทำตามหมีใช่ป่ะพอเวลาเพื่อนๆเลเวลประมาณหกสิบสี่เนี่ยเพื่อนๆจะเปิดได้ประมาณสามร้อยถึงสามร้อยสามสิบโลทีเนี้ยเพื่อนๆก็ยังไงต่อก็ ซื้อรายเดือนครับเนี่ยซื้อรายเดือนเห็นไหม ไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ซื้อพวกคุ้มไหมหรอเดี๋ยวเดี๋ยวหมีนับให้นะแต่ว่าหมีเห็น เอ่อราคามันเท่าไหร่วะหมีจำไม่ได้แล้วเพิ่งนะครับอ๋อเก้าสิบเก้าเออก็คุ้มนะเอาจริงเนี่ย เออเอาจริงบัตรหรูหราคุ้มนะเนี่ยกูก็เพิ่งเห็นมาเฮ้ยกูไปเติมดีกว่าได้อีเทอร์เพราะว่าตอนนี้ขาดอีกหกสิบใช่ไหม ห้านะแป๊บนึงเดี๋ยวนับให้เลยครับห้า หก เจ็ด นับสดตรงนี้เลยละกันแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ทั้งหมดคือสิบเอ็ดอันนะครับที่เพื่อนๆจะได้ก็ถามว่าเก้า เก้าดอลลาร์ก็คุ้มอยู่นะเออก็คุ้มก็มันมันถือว่ามันไม่แพงมากอะ่ะ แค่นี้แหละเพื่อนๆก็พยายามเล่นกิจกรรมตามที่หมีบอกเลยครับแล้วก็เออกิจกรรมรายวันมันก็ได้พั่วใช่ไหมถ้าหมีจำไม่ผิดอะนะ กิจกรรมรายวันอะใช่ปะ อ๋อนี่อันนี้มันได้พั่วแดงนะมันได้พั่วแดงนะครับขออภัย มีจำได้มันให้พั่วเปล่าวะ จำไม่ได้อะครับเอาเอาเอาเป็นว่าเออเพื่อนๆก็ทำตามที่หมีบอกแล้วกันหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยเออ เล่นผ่านมาถึงเลเวลหมีใช่ไหมตอนนี้เพื่อนๆน่าจะได้จอบที่เอาไปขุดเนี่ยประมาณสักสามร้อย สามร้อยสามสิบเกือบเกือบสามร้อย เกือบเกือบสามร้อยหกสิบไปแหละทีนี้ทีนี้เนี่ยของหมีขาดหกสิบใช่ป่ะหมีอาจจะไปเติมอะไรนิดๆหน่อยๆให้ให้เราได้หกสิบถูกไหมเพราะว่าเราได้ปืนทองถูกไหมปืนอะไรก็ได้เอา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 ถือว่าสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยกูได้ปืนทองสักปืนหนึ่งก็คือเล่นสบายเลยหมีพูดถูกไหมเพราะนั้นคืออันนี้คือแค่หมีจะบอกว่านี่คือการลงทุนแบบงบต่ำที่สุดครับหลักประมาณพันกว่าๆ แต่ได้ปืนทองอันหนึ่ง แต่ว่าเพื่อนๆก็โอ้ว่าแต่ว่าพูดถึงว่าเราจะเล่นมาถึงเลเวลหนึ่งถึงหก หกสิบสี่ หกสิบห้าเนี่ยนะ เล่นมาเกือบเดือนเลยใช่ไหม นั่นแหละ แต่มันก็คือถูกไง ดีกว่าเราไปซื้อปืนทองที่เขาขายกันอยู่ตอนนี้ราคา ห้าพันถึงหมื่นนะ เพราะตอนนั้นกูพูดราคาพันสองพันสามพัน นึกว่าราคาจะลดลงไม่ลดนะ มีคนไปทับตอนนี้หมีเห็นเลย เอออะไรนะ รับปืนไอ้นั่นน่ะ บาซูก้า หลังที่หมีทำคลิปไวโอเลตอ่ะ เออ แม่งมีคนไปรับปืนบาซูก้าไอเนี่ย เทียร่า แปดพัน บาท โอ้โห กูทึ่งมากเลยนะ สาวกไวโอเลตถูกใจสิ่งนี้ใช่ไหม อ่านั่นแหละครับหมีก็แค่มาบอกเทคนิคของหมีว่า เออเราสามารถมีปืนทองได้นะ แค่งบประมาณพันกว่าๆถ้าทำตามหมี แต่ว่าเพื่อนๆต้องอดทนนิดนึงค่อยๆแบบ มีกิจกรรมอะไรที่มันแจกพั่วทองเพื่อนๆต้องทำให้หมดครับ เนี่ยเพื่อนๆลองดูเห็นไหมรับจากภารกิจโลก รับจากร้านอารีนา เออร้านอารีนาหมีลืมเลยขออภัยนะ เออลืมลืมลืม นี่ร้านอารีนากูซื้อเลยละกัน เออลืมซื้อทุกสัปดาห์นะเพื่อนๆ เฮ้ยเพื่อนทำสายฟรีสายเติมน้อยท่องไว้เลยครับ ทำยังไงก็ได้ให้กูขุดถึง สามร้อยหกสิบ เพราะว่าจะได้ปืนทองอันหนึ่งนะ ขอกระบอกหนึ่งก่อน เออ เอาไปขู่สุลต่านในดวลเดือดนะ สุลต่านเห็นแล้วตกกระจาย เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันมีปืนทองว่ะ ที่ไหนได้แม่งถือสามกระบอก กูก็ตายเหมือนเดิมมาแหละ <laughs> มีแล้วมีล้อเล่นนะ มีล้อเล่น อ่ะต่อไปเห็นไหมร้านขับตามที่หมีบอกนะ คืบหน้าผจญภัย แล้วก็ร้านรับจากทาสู้เทพตะเกียง เฮ้ย ทาสู้เทพตะเกียงแล้วด้วยเหรอวะ อ๋ออ๋ออ๋อได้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  เออลืมบอกโทษขออภัยฮะ ดูตรงนั้นง่ายกว่า เห็นไหมเนี่ยเราเลื่อนไปเรื่อยเห็นไหมมันจะมีแจกพั่วครับ แต่เราต้องทำ damage ถึงนะ เห็นนะ แต่มันก็คือของฟรีไง เราก็ควรจะทำใช่ไหม เพราะว่าเราสายเติมน้อยเราก็ต้องขยันนะครับ ต่อไปซื้ออัญมณีฟ้าอันนี้ไม่แนะนำแม่งขายแพงชิบหายเลย โหกะตายเลย อันละร้อยเท่าไหร่วะ เออร้อยสาม ร้อยหกสิบแปดนะแพงมาก เอาไว้ซื้อสดอย่างนี้แม่ ส่วนใหญ่คนซื้อสดคือคนหัวร้อนครับ คนที่เปิดแล้วไม่ได้โหแม่งเฮ้ยอะไรอะไรแบบเนี้ยนะ นั่นแหละเพื่อนๆก็ทำตามที่หมีบอกครับ อาจจะแบบมีส่วนเติมแพ็คอันเนี้ยที่หมีบอกอะแพ็คไออะไรนะ แพ็คนี้ถูกดีนะไอ เอ้ยเอ้ยนี่นี่นี่แพ็คบัตรจำได้แล้วนี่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 เก้าดอลลาร์เองนะเนี่ยได้ได้ได้ไอเนี่ยพั่วตั้งสิบเอ็ดอันถือว่าถูกนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปเติมเองซื้อสดแพงกว่านี้เยอะ อ่ะเรียบร้อยครับ อันนี้คือหมีรวบรวมวิธีหาพั่วทองให้แล้วนะว่าเพื่อนๆควรหาจากไหนนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นมาถึงตอนเลเวลประมาณหมี ถ้าเกิดคนเติมน้อยนะ ตอนนี้มันน่าจะใกล้การันตีสามร้อยหกสิบโลแล้วถูกไหมซึ่งมันการันตีปืนทองไง เพื่อนๆก็อาจจะแบบเออถ้าเกิดไม่รีบร้อนก็เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ แต่เกิดเพื่อนๆเรียกเฮ้ยแค่หกสิบโลได้ปืนทองว่ะ จัดเลยละกันก็เติมสักนิดนึงก็ได้ครับ คิดว่าอุดหนุนบริษัทละกัน แล้วก็ขอให้เพื่อนๆสุ่มปืนทองให้ตรง status ตัวละครที่เพื่อนๆชอบนะ ถ้าเกิดปืนอเนกประสงค์เลยนะ อันอันนี้พูดถึงนะ ปืนที่ใช้ได้ทุกคอนเทนต์คือปืนเนี่ยครับลูกซองแทบทุกตัว ต่อไปก็คือปืน เอ็ม สิบหก Sky Ripper นี่ก็แทบทุกตัว ให้จิงโจ้ถือจิงโจ้แม่งยังแรงเลย ต่อต่อให้ไม่ได้ skill แม่งก็คือแรงครับ แต่ถ้าเกิดจิงโจ้จะแรงสุดคือ Howler นะ Howler กับไอ้นี่ปืนเอ่อปืนไฟมีอยากได้มอเตอร์มากจริงๆ ปกติก็เล่นจิงโจ้ไฟอยู่แล้ว เทียร่าก็ไอเนี้ยครับ เทียร่าก็ไวโอเลตนะ แรงโคตร มีเห็นเพื่อนมีเห็นมีเห็นเพื่อนเล่นแล้วช็อก เอาไปนว่าหมีขออนุญาตเอาใจช่วยผู้เล่นทุกคนแล้วกันครับ ขอให้ทุกคนมีปืนทองทุกคนแล้วกันนะครับ ลองทำตามที่หมีดูแบบสายเติม ตอนนี้หมียังเติมไม่ถึงพันนะ ยังเติมไม่ถึงพัน แต่เดี๋ยวถ้าไปเติมบัตรพาสนี่น่าจะพันต้นๆแล้วแหละ แต่คืออย่างที่อย่างที่หมีบอกไง เราลงทุนแค่พันกว่าๆแต่เราก็ได้ปืนทองแน่นอนถูกไหมครับ อ่าแล้วเจอกันนะครับผมอยากให้หมีทำไกด์เกี่ยวกับเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เออ ตัวละครนี้เพื่อนๆขอมาเดี๋ยวหมีจะไล่ทำให้นะ เอาเอาแทบทุกตัวเลยเพราะว่ามีคนมาพิมพ์โอ้โหทุกตัวเลย ขอรบกวนเพื่อนๆนิดนึงนะครับ ตอนนี้ช่อง Luckybear เปิดระบบ Super Thanks แล้วนะครับเพราะว่าขอบคุณนะ อ่านี่คือราคาในมือถือนะครับ ก็จะมีตั้งหกสิบเก้า แต่ว่าราคาในคอมเนี่ยมันจะมี สี่สิบ บาทด้วยนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้แพงนะครับ อ่าอันนี้ก็คือพอเพื่อนๆ donate มาเห็นไหมครับ มันจะอยู่ชื่อใต้คอมเมนต์เลยครับในคลิปนั้นนะ อันนี้ก็คือ top donate ของหมีครับ คือใครที่มา donate ให้หมีเนี่ยหมีจะจดยอดไว้หมด และถ้าเกิดสมมุติจะติดเนี่ยแค่ top donate ทั้งหมด หก คน ก็คืออย่างคุณเอกเคแซเนี่ยเขาอยู่อันดับ หก ใช่ไหมครับ หนึ่งพัน บาทเนี่ยสมมติถ้าเกิดมีใครมา donate ให้หมี ยอดสะสมเกิน หนึ่งพัน บาทหมีก็จะขึ้นมาที่อันดับ หก แทนคุณเอกเคแซนะครับ ซึ่งตอนนี้หมีทำทั้งหมด เจ็ด เกม แล้วอนาคตมีเกมเปิดใหม่หมีก็ทำเรื่อยๆนะครับ แล้ว top donate มันจะขึ้นทุกคลิปของหมีเลย เพราะฉะนั้นเกิดใครๆอยากจะมาติดชื่อ top donate แล้วขึ้นชื่อหมีทุกเกมก็มา donate ได้นะครับ งั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่อุตส่าห์สนับสนุนช่อง Luckybear นะครับ